กลับมาพบกันต่อนะครับ กับอดิศรสกลนครและนุกกี้คาวาอินะครับ นี่นะครับนางรำ โอ้โห
นิ้งนิ้งซื้อน้ำให้หน่อย3 ขวด
นี่ มีลำเหรอครับ
จ้า
ย่าหนิงนะครับกี่คนครับย่า
3 คน
3 คนนะครับ นางรำ3 คนนะครับ เดี๋ยวเรามารอชมนะครับ น้ำ3 ขวดนะครับ
3 ขวดใส่เสียบด้วย
หลอดเสียบด้วย นะฮะ เดี๋ยวละไปถือขันไปแล้วนะพานไปแล้วนะครับ ถือพานไปแล้วนะครับย่าหนิงก็ถือน้ำไปนะครับ ระวังรถนะฮะ ช่วงนี้รถก็จะขับเร็วนิดนึงนะครับ อ้าวชะลอนะครับ ไม่เปิดไฟเลี้ยวนะครับชะลอก็นะฮะ โอ้รถ ชะลอแต่ไม่จอดนะครับ ไม่รู้
อะไรยาย
โอ้จอดเฉยนะครับตอนแรก ที่กว้างๆมีไม่จอดนะครับชอบจอดที่แคบๆนะฮะ <laughs> นี่นะครับ
บอกชื่อฉันให้หน่อยเด้อลูกนางชลินทิพย์วงแก้วศรีสะเกษ อาปูเด้อมาไหว้
จุดทูบเลยครับ จุดทูบเลยครับ ให้ใครเป็นประธานจุดเลยครับ เจ้าภาพเจ้าภาพ นางรำ3 คนนะครับ หลังจากเงียบเหงาไปนะครับ ตอนนี้ย่าหนิงก็จะได้โชว์ฝีมือการรำนะครับ
ไหนย่าหนิง
นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
จะได้มีงานเข้ามาเยอะๆครับ
เห็นแต่ใน YouTube อันนี้ย่าอะไร
ยายละ ยายของโจ้นะครับ
อ๋อยายของโจ้กกอก รู้จักเกือบทุกคนเลย เพราะว่าดูยูทูบทุกคน
ตอนนี้มี กล้วยนะครับเรื่องกล้วยแล้วก็มีน้ำนะครับ
ลมมันแรงเนาะ คือกระจายเลย มันจะเริ่มหนักแล้ว โอ้โหเมื่อกี้แดดเปรี้ยงๆเลยอ่ะพอรู้ว่าจะลำปุ๊บแดดหมดทันทีนะครับ แน่นอนแน่นอน กล่าวตาม ปะละเนาะปะละเป็นคนนำกล่าว อธิษฐานที่บ้านนะครับอธิษฐานที่บ้าน ที่ศรีสะเกษ ยังได้สำลิดผล คุณพระอุ
ตอนนี้จากแดดเปรี้ยงๆเนาะ
มันจะพูดแดดเปรี้ยงเลยนะ
ลืมฟ้าลืมฝนเลย
ครึ้มเลยอ่ะ
พอจะลำปุ๊บเพิ่นบนเพิ่นบังแดดให้เลยนะครับโอ้นะครับพี่ออสวัสดีครับ
โก้ ไปเอาลำโพงแกมาทำให้หน่อยแกโทรหา
เป็นเรื่อง น่าอัศจรรย์มากครับ
ตาฟื้นนี่น่ะ
โอ้จากแดดเปรี้ยงๆนะครับ
ลำโพงแกบอกแกเราทำลำโพงไม่เป็น ไม่เอาไม่ต้องแล้วกัน พี่ต่ออยู่มั้งพี่ต่อเคยทำเนี่ย
นางรำสามคนเนาะ
ตัวน้อยของแกด้วยตัวใหญ่ก็ได้
มีป้าคำใสนะครับย่าหนิงยายละนะครับ
ถามป้าใส่ดู
รักกันทุกวันยังจำไม่ได้
ครับ
แต่เหมือนหน้าตาคล้ายๆกัน
อื
คล้ายๆกับ
เห็นไหมเรา บอกแล้วว่า15 ปีเห็นไหม
เนี่ย
ที่เหลือนะครับ
<laughs> ที่เหลือ
ที่เหลืออยู่นะครับที่เหลืออยู่
การไว้
<laughs>
15 ปีที่เหลืออยู่ เอาเครื่องใหญ่มาเลยนั่นน่ะ เอาเครื่องที่เขาทำเป็นเนี่ยมา นั่นเดี๋ยวไม่เข้าใจ
ธรรมดาเปิดกระดังระวัง
ธรรมดาเปิดกระดัง
ผมมีอันเสียบบ่
เดี๋ยวมาแล้ว มาเข้าร่มกันครับเข้าร่มกัน
ไม่เริ่มหรอกเดี๋ยวก็
อืม
ไม่แดดหรอก
ของใช้อยู่ผู้ใดเปิดให้ เจ้าคือเปิดง่ายแท้
เอาเครื่องใหญ่มาก็ได้เครื่องใหญ่เขาเปิดเป็นนะ
คือแต่เจ้าคือเปิด
เครื่องไหนเปิดได้เอาเครื่องนั้นครับ
ไม่จำเป็นต้องเอาเครื่องเดียวหรอก
เคยใช้เครื่องไหนเอาเครื่องนั้นครับ
เครื่องนั้นเขาก็ของเขา
ของเขาก็เปิดได้
ของเขาก็
เอาเปิดก็ไปเอาแม่ยันถ้าเปิดได้
แบตมันหมดแล้ววันนั้นน่ะ
USB mode.
โอ้ยได้อยู่ ได้อยู่
แล้วมันก็เชื่อมต่อบลูทูธแต่หนูทำไม่เป็นอ่ะ
นั่นแหละ
เอาแต่
สาเหตุนั่นแหละ
มันมีไฟใต้อยู่
ไม่มันมีแฟลชไดรฟ์อยู่นะ
มีแม่นบอกกด
มีแฟลชไดรฟ์ก็เปิดเลย
มันทางนั้นมันไม่ถูกหรือมั้ง
Bluetooth mode.
เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนเปิด
ถูกครับเมื่อกี้ถูก
ถูกแล้วเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ทำให้หน่อย
ก็ทำให้ยายหน่อย คนที่เป็น
อ่ะลอง
USB mode.
ลองดูว่ามันอยู่เพลงที่เท่าไหร่ อันนี้เพลงที่8
ก็บ่ได้ยินเสียงเพลงเลย
ทำให้แล้วเขาไม่ได้ฟ้องนะ
อ่า
โอเคเริ่มใหม่ก่อน
ตกใจหมดนะฮะ
อ้าวพ่อผัวให้อันร่ม
บนไหนเด้อปูเด้อ
ลูกฮ้อน
นี่นะครับ
บังพ่อปู
FC นะครับ
จากศรีสะเกษนะคะมีโชค
ให้ ครับเพิ่นโชคอะไรครับ เพิ่นได้โชค
เพิ่นได้โชคลอตเตอรี่เหรอคะ
อ๋อจักใบครับ
เพิ่นมา3 ครั้งแล้วค่ะ
อ๋อ ได้หลายบ่ครับ
หนูก็ไม่ทราบแกไม่ได้บอกค่ะ
อ๋อ มา3 ครั้งแล้วนะฮะ
อันนี้นะอธิษฐานอยู่บ้านนะ
โอ้
อธิษฐานอยู่บ้านแล้ว
ครับ
ถ้าเพื่อนถูกแล้วเพื่อนจะมาไหว้เพื่อนจะมาลำถวาย
มาดูกันนะครับอ่ะ เดี๋ยวเจอคลิปการรำในคลิปหน้านะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมงานนะฮะ เตรียมงานนะครับ
พูดตามเราเฉยๆ